This is the red post box from long time before. Yeah, it's red in color.
สีแดงนะคะ อันนี้คือตู้จดหมายนะคะ
The
เก่าดั้งเดิมของคนอังกฤษนะคะ ของประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็เขาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เก่าแก่มากๆเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือ
Next collection on Monday.
ถ้าเขาจะมารับจดหมายก็จะมาวันจันทร์นะคะ
4:30 p.m.
แล้วก็เวลาที่จะมารับก็คือ 4:30
And on Saturday this time.
แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะเป็น 11:45 น.นะคะ
And this is all closed, cannot open.
อันนี้ก็คือปิดสนิทเลยนะคะ เปิดไม่ได้
Only here key
ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับกุญแจ เปิดนะคะ
and this open like this.
แล้วก็จะสามารถเปิดจากตรงนี้นะคะ
This whole door open.
ด้านนี้ก็จะกุญแจแล้วก็เปิดตรงนี้นะคะ นี่ดูลักษณะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน UK นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินรอบหมู่บ้านนะคะ ไปเดินดูหมู่บ้านของคนอังกฤษนะคะ ที่นี่ที่มี่อยู่นี่ก็คือแถวนี้เขาก็จะมีแบบว่าบ้านสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็เดี๋ยวแอบไปดูบ้านสวยๆของคนอังกฤษกันนะคะเพื่อนๆไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูแต่ละหลังนี่คือแบบว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ คือบ้านที่นี่นะ ดูสิแบบว่าเขาจะแบบเขาจะทำให้เป็นให้จะเขาจะสร้างให้เหมือนคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ หลังคาก็สีแดงแล้วก็แบบว่าบ้านก็จะเป็นสีขาวคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินมาซอยนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเดินทาง ถ้าจะเป็นก็จะเป็นซอยหลังบ้านที่นี่อยู่นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นซอยเล็กๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เขาก็จะจอดรถอยู่ข้างถนนอย่างนี้หมดเลยนะ มันจะมีเส้นขาวๆเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะคะ ที่สามารถจอดได้เนาะ แล้วก็กำหนดแค่20นะคะ วิ่งได้แค่20วิ่งเร็วกว่านั้นไม่ได้นะคะ เพื่อนๆดูบ้านสิคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้อากาศรู้สึกจะเย็นนะคะเพื่อนๆเมื่อวานนี้ 32 องศา เอ้ย เมื่อวานนี้ 30 องศา แต่วันนี้ก็อากาศเย็นอีกแล้วนะ น่าจะประมาณ 22 องศาค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะคือ บ้านที่นี่ที่คนอังกฤษนะคะเขาจะชอบ แต่งบ้านให้สวยนะคะแล้วก็ปลูกดอกไม้สวยๆนะคะถ้าสังเกตดูเพื่อนๆจะเห็นนะคะ นี่ก็อาจจะถ่ายได้แบบว่าต้องหลบนะคะเพื่อนๆเวลามีรถมาเนาะมีรถหรือว่าคนเดินผ่าน นี่ก็อาจจะหลบๆเขานะคะเพราะว่านี่กลัวแบบว่าเขาไม่อนุญาตเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โหต้นไม้ทางโน้นสิคะโอ้โหต้นสนใหญ่มากเลย แล้วตัดเป็นแบบว่าเป็นทรงกลมสวยมากเลยดูสิ นี่เพื่อนๆดู ถ้าใครมีบ้านอยู่แถวทางนี้นะคะคือแบบว่า ต้องคนมีฐานะนะคุณเพื่อนๆเพราะว่าบ้านแถวนี้แพง แล้วก็อากาศดีด้วยเนาะแล้วก็แบบว่าไม่มีมลภาวะ ทางอากาศสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็แถวนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะเพราะว่า มีแต่แบบว่า คนที่เขามีหน้าที่การงานที่ดีเนาะ มีอาชีพการงานที่ดี วันนี้ก็มาเดินกับป๊าป๊าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศครึ้มมากเลยค่ะเพื่อนๆ มืดครึ้มมากเลย มีฝนโปรยเล็กๆนะคะ กิจวัตรยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30นะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาเดินออกกำลังกายเสร็จแล้วก็จะกลับไปทานอาหารเย็นกันนะคะ ตรงนี้ที่มี่มานะก็จะเป็นทางด้านหลังนะคะ แล้วก็บ้านมี่จะติดถนนใช่ไหม แล้วก็มี่ก็เดินเข้ามาตรงซอยนู้นนะคะ แล้วก็จะลัดไปด้านหลังนี้จะเป็นสวนออสเตรเลียนะคะ
So this house can build at the back.
อ๋อ เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆ
Look, that's all the house.
ไปดูบ้านสวยๆนะคะ แม่แอบดูบ้านชาวบ้านเขา สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้ก็เหมือนจะมีแบบว่า วันหยุดเนาะ วันนี้เป็นวันหยุดคนก็จะอยู่บ้านกันนะคะ นี่ก็มาแอบถ่ายบ้านเขา <laughs> ที่ตอนนี้นะคะ ก็แบบว่าที่ต่างประเทศนะคะเพื่อนๆกฎหมายเรื่องสิทธิ ส่วนบุคคลนี่จะแข็งกว่า จะเข้มงวดกว่าที่ประเทศไทยเราเนาะ ประเทศไทยเราเพิ่งจะมีนะคะ ออกกฎหมายมา ต่างประเทศเขามีมานานแล้วนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะถ่ายอะไรเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวังนะคะเพื่อนๆ นี่บ้านนี้ก็สวย บางทีทำ YouTube ก็ลำบากนะคะ แต่ถ่ายบ้านอยู่เกิดเจ้าของ เขามาเห็นน่ะ อุ๊ย บ้านฉันอะไรเงี้ย <chuckles> บางทีก็ลำบากเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆดูบ้านหลังนี้สิคะ สวยมากๆเลย ดูดีไซน์เขานะคะ แบบเก่าแก่มากๆเลยนะคะ ดู โอ้ย ไม่อยากเข้าไปดูด้านในจังเลยนะ เพื่อนๆเห็นแต่ข้างนอกหลังคาแบบนี้นะคะ คงไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ
To park here, they have to pay.
ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับที่จ่าย เวลาที่ใครจะจอดรถนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะมา หยอดมากดตรงนี้นะคะ ไม่รู้เขาใช้ทำอะไรยังไงนะ จ่ายด้วยบัตรหรือว่าจ่ายด้วยอะไรนะคะ มี่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆคือเขาต้องมาจ่ายตรงนี้นะคะ จะเป็นตั๋วจอดรถนะคะ แล้วก็ที่จอดรถก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ นี่ ที่เพื่อนๆเห็นสี่เหลี่ยมนี้นะคะ นี่ก็สามารถจอดรถได้ ถ้าอันไหนไม่ใช่สี่เหลี่ยมอย่างนี้จอดไม่ได้นะคะ นี่ค่ะกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ สองตายายก็จะมาเดิน ออกกำลังกายยามเย็นชม หมู่บ้านนะคะ สวยๆเลยดูสิคะ มีแต่หลังสวยๆหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
What can I do?
แฟนบอกว่านะคะ ส่วนใหญ่ บ้านแถวนี้จะเป็นบ้านของคนอินเดียนะคะเพื่อนๆ แล้วคนอินเดียที่ประเทศอังกฤษนี่นะ ส่วนมากเขาก็จะแบบว่า จะมีเงินนะคะเพื่อนๆ ใครที่แบบว่าสาวสาวคนไหนที่มีหนุ่มอินเดียจากประเทศอังกฤษไปชอบก็ชอบได้นะคะ เขาก็แบบว่าเขาก็เป็นคนที่แบบว่า มีงานมีการมีฐานะดีนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ได้ทุกคนนะคะ ก็ต้องแล้วแต่ ศึกษาหรือแล้วแต่ดูมองกันเองนะคะ ไม่ได้บอกว่าอุ๊ยถ้าเป็นคนอินเดียมาอยู่อังกฤษแล้วจะรวยทุกคนก็ไม่ใช่นะคะ นี่เห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลยบ้าน
They want to celebrate here the Queen's birthday.
มีธงชาติอังกฤษด้วย เดี๋ยวต้องกลับแล้วนะคะเพื่อนๆเดินแค่นี้พอนะคะ นี่ก็เดี๋ยวข้ามถนนดู รถก่อน <laughs> ค่ะก็ พาเพื่อนๆมาดูบ้านนะคะ เดินรอบหมู่บ้านแล้วก็เดินชมบ้านของคนอังกฤษแค่นี้นะคะเพื่อนๆนี่ก็ ขอตัวกลับบ้านแล้วค่ะ รู้สึกว่าเหมือนฝนจะปรอยๆลงแล้วนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมปามี่ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน UK ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Bye bye.
<laughs>